ใช้ชีวิตตามถ้อยคำแล้วก็พระวจนะคำของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น สิ่งไหนที่พระเจ้าไม่โปรดปรานในการประพฤติหรือการกระทำในชีวิตของเราก็ขอให้เราได้ถ่อมใจ แล้วก็ยอมจำนนเชื่อฟังต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามากยิ่งขึ้น เพื่อชีวิตของเราจะเติบโต เพื่อชีวิตของเราจะได้อยู่ในแผนการอยู่ในการทรงนำและอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น สิ่งไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากมันเป็นรากในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเข้ามาเยียวยาเข้ามาช่วยเหลือชีวิตของเรานำเราให้เราสามารถก้าวผ่านความบาปความพฤติกรรมต่างๆ ที่ไม่น่ารักต่างๆ ที่เราเคยประพฤติหรือเราเคยทำขอพระเจ้าเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของเราให้อยู่ในทางให้อยู่ในแผนการและประพฤติตามพระวจนะคำของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาเราแล้วก็ช่วยชีวิตของเรา แล้วก็ให้เราได้มีหัวใจแห่งการถ่อม มีหัวใจแห่งการที่จะยอมกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราได้มากยิ่งขึ้น เพื่อชีวิตจิตวิญญาณของเรา และก็คริสตจักรของเราจะมีความเติบโต แล้วก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและขอพระเจ้าทรงช่วยเราทุกคน ให้สามารถมีชีวิตแห่งการยำเกรง มีชีวิตแห่งการยอมจำนนต่อพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้น เราขอบพระคุณพระองค์เราอธิษฐานเราฝากมอบชีวิตและจิตวิญญาณของเราไว้กับพระองค์ร่วมกันในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะและ